เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Fall Guys ในเวอร์ชันมือถือครับไม่ใช่ฮะจริงๆแล้วมันคือเกมว่า Stumble guys ครับ เป็นเกมที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ครับก็ หน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับ Fall Guys มากๆเลยครับรูปแบบการเล่นก็คล้ายๆกันครับแต่ว่าอันนี้เราจะเล่นกับคนอื่นและก็ยังไม่สามารถเล่นกับเพื่อนของเราได้นะครับ เรื่องหน้าตา interface อะไรก็ไม่มีอะไรมากครับไม่มีอะไรให้เราปรับแต่งทั้งนั้นครับปรับแค่ resolution เงาอะไรนิดหน่อยฮะ แรงกง ranking ครับก็มาดูตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีในส่วนของ Customize ฮะที่ตกแต่งตัวการ์ตูนของเราครับ เวลาเราได้เหรียญได้เงินอะไรมาเนี่ยก็มาตกแต่งเป็นหมอพยาบาลตำรวจทหารอะไรพวกนี้ได้หมดครับ แต่เกมนี้เล่นจบก็มีโฆษณาให้เราดูด้วยครับก็ตัวเกมยังอยู่ในช่วงการพัฒนาครับ ถ้าพัฒนาต่อไปก็ คงหวังว่าน่าจะดีขึ้นครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันสักเล็กน้อยฮะสักตาหนึ่งแล้วกันครับหลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นก็ตลกโปกฮาดีครับ รอบหนึ่งที่มันจะเจอเนี่ยก็จะแข่งกับผู้เล่นคนอื่นนะประมาณ32คนครับก็คัดไปเรื่อยครับจนกว่า จะเหลือคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะไปครับ เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ก็อาจจะมี lag ๆหน่วงๆบ้างนะจากที่ทดสอบครับ แต่ว่าก็ถือว่าให้อภัยได้ครับ ด่านก็เยอะดีนะแล้วก็สีสันสวยงามครับ โอเคก็มาดูที่ด่านนี้ฮะ นี่ครับกับดักเพียบครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมแนวนี้ก็คือเราจะต้องเอาตัวรอดครับจากผู้เล่นมากมายฮะผ่านไอ้เครื่องกีดขวางสวนสนุกอะไรพวกนี้ฮะวิ่งเข้าไปครับ นี่ครับแล้วก็หลบ โดยเราจะมีคันโยกครับบังคับเดินซ้ายเดินขวาอะไรพวกนี้แล้วก็ อีกปุ่มหนึ่งก็เป็นปุ่มโดดแค่นั้นครับ เนี่ยเราก็จะโดน ค้อนโดนอะไรทุบอย่างเงี้ยครับเราต้อง หลบให้พ้นรวมถึงผู้เล่นคนอื่นด้วยที่มันกีดขวางการเดินทางของเรานะ ไปครับ จังหวะนี้แล้วก็ โดดไปก็โดนตวัดปัดหัวทิ่มหัวตามฮะทุกคนก็ ต้องเอาตัวรอดครับ เพื่อจะเข้ารอบสู่ qualify นะ16คนสุดท้าย ตอนนี้เรายังไม่มีใครได้เข้าไปครับเราก็กำลัง ยกย้ายซ้ายขวาครับ แล้วเราก็โดนปัดร่วงลงมา ตายเกิดใหม่ได้ครับกลับมาที่ จุดที่ใกล้ที่สุดที่มัน save ไว้ให้เรานะเนี่ย เบียดเสียดกับผู้คนมากมายฮะเพื่อจะหวังเป็นหนึ่งใน16คนที่จะรอดเข้าไปในรอบแรกครับ นี่ก็โดดฟึบฟับฟึบฟับเข้ามาครับรอดครับเข้าเส้นชัยเป็นคนที่2ฮะโอเคครับ อันนี้ก็หมุนหัวทิ่มหัวตามอย่างนี้ฮะ แต่ทรงผมมันเท่นะไอ้คนเนี้ย โอเคครับแล้วก็ร่วงไปโอ้โห รอดไปแล้วครับ7คนครับตอนนี้เข้าเส้นชัยไปแล้ว7คน ต้องลองฮะถ้าเล่นกับเพื่อนได้เนี่ยผมว่าฮากว่านี้ครับเข้าเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ยน่าจะสนุกกว่านี้ โอเคก็หมดเวลาครับ เท่ากับว่าตอนนี้ คนตกรอบเพียบครับ7คนสุดท้ายเดอะสตาร์ครับเข้าไปแล้ว มันก็จะพาเราไปเลือกด่านต่อไปครับ ด่านนี้เป็นด่าน หิมะครับเป็นคล้ายลานสเก็ตครับ รอบนี้ดูว่าใครจะเข้ารอบฮะ จริงๆมันต้องเข้ารอบเยอะกว่านี้นะ ทั้งหมดอ่ะ16คนแต่ว่ามันเข้าไม่ถึงเนี่ยก็รู้สึกว่าใครเข้าที่1ก็น่าจะได้ที่1เลยมั้งอันนี้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ หรือว่าเอาแค่8คนไม่แน่ใจครับ เอาเป็นว่าเราเข้าก่อน8คนอะตรงเนี้ย กระโดดไปครับดึงดังดึงดังครับ ก็คอยหลบลูกบอลหิมะให้ดีฮะ ฟึบฟึบ โดดครับพ้นนะไม่พ้นนะล่วงลงไปครับ3คนครับกำลังเบียดเสียดกันอยู่ตอนนี้เราสไลด์มาก่อนครับโดดทิ้งจังหวะครับ นี่ฮะสไลด์ลงมาแล้ว สไลด์ลงมาครับโดดด่านสุดท้ายปึ้งเข้าไปฮะ โหด้วยความเทคนิคความสามารถนะ แล้วก็สามารถ เข้ารอบ qualify ได้เป็นคนสุดท้ายครับ ถ้าคนนี้เข้าได้ไหม หรือว่าถอดใจไปแล้ว นี้ยังไม่เข้าครับ ยังฮะเราเป็น คนเดียวที่เข้าไปได้ครับตอนนี้ มีมา2คนฮะ โอ้สไลด์ไปครับ น้องอเล็กอะ ไม่รู้อเล็กไหนนะ ก็เหลือเพียงแค่2คนเท่านั้นครับที่จะ ชิงชัยกันครับมี เราเองฮะแล้วก็กับคนอื่นครับทุกคน เราก็ไปดูกันว่า รอบชิงชนะเลิศครับเป็น อะไรไม่รู้ครับ ตรงนี้ แต่รู้ว่ามีคอนเพียบครับ เราวิ่งไปครับ เราเปิดตัวก่อนนะเขายังไม่พร้อมเราไปก่อนแล้วเราไม่รอฮะ เขามาทางตรงครับจังหวะนี้ เราเลี้ยวโยกมาทางซ้ายครับเขาโดดหลบแล้วตอนนี้เราโดนกวาดแล้วกระเด็นกระดอนไปข้างหน้า กระเด็นไปทั้งคู่ครับเรายัง วิ่งต่อไปฮะ จังหวะนี้รอรีรอนิดนึงครับรอให้ ไอตัวหมุนเนี่ย อ๋อแล้วเราก็ตกลงไปครับ อ๋อมันแย่งเรา เขาจะข้ามไปแล้วเราต้องรีบตามครับเขาก็ตกครับ เราข้ามมาได้ก่อนนะตอนนี้เหลืออีกไม่เท่าไหร่ครับเราก็จะถึงเส้นชัยแล้วจังหวะนี้เราก็ร่วงลงไปฮะ อีกรอบครับ อีกรอบ รอบนี้สบายครับ สไลด์เข้าไปเลยครับเดี๋ยวสไลด์เข้าไปเลยนี่ครับเรียบร้อยได้ที่หนึ่งฮะโอเค ก็เก็บชัยชนะไปได้แบบ ไม่ยากเย็นฮะตรงนี้สบายๆครับ ก็จะมีโฆษณาให้เราดูตอนจบเล็กน้อยครับ สำหรับใครที่อยากเล่นครับไปดาวน์โหลดกันได้แล้วนะฮะ Stumble guys นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ SeaSonTH Studio ด้วยนะครับเรามีคลิปใหม่อัพทุกวันนะครับทั้ง Genshin Impact แล้วก็จัดอันดับเกมนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับมีอะไรก็กดให้หน่อยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ